สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชม กระต่าย เพิ่งคลอดนะครับผม ท้องแรก เจอ แม่มันเหยียบหัวแตกเลยนะครับผม ตอนนี้กำลัง ดูแลรักษามันอยู่ ว่า จะรอดไหม หนักเลยนะครับ หัวแตก ดูนะครับผมนั่นหัวแตก เยอะเลย ถ้ารอด จากสองสามอาทิตย์นี่ก็ คิดว่ารอดตายแล้วแหละ หัวแตกเลย เพราะแม่มันยังเลี้ยงลูกไม่เป็น เพราะมันท้องแรก รอติดตามกันนะครับผมว่าเจ้า ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบุญมาก ว่า จะรอดชีวิต จากการบาดเจ็บครั้งนี้ไหม หนักเลยสาหัสเลยนะครับนี่ เพิ่งออกมา ตอนมืดวันนี้แหละ เห็นตอนเช้ามันตะเกียกตะกายออกมา จากกรง ที่ไหนได้นึกว่าแต่ ไม่ได้เจ็บอะไรจะให้แม่มันเลี้ยง สุดท้ายแล้วโอ้ เจ็บเลย เจ็บมากเจ็บมาก ตอนนี้วันนี้ก็ไปซื้อนม นมสดนมแพะ ซื้อสลิง เกียมป้อนอาหารให้มันแล้ว ดูปกติมันก็สดใสร่าเริงอยู่นะครับผม แต่มันหัวแตกอย่างเดียว ร่างกายกินนมได้ ปกติสมบูรณ์ดี คอยดูว่า สองสามวันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ชมตลอดนะครับผม เจ้าบุญมากนะครับผม เจ้าบุญมาก บุญมากจริงๆแหละ หัวแบะขนาดนี้ไม่เป็นไร ถือว่าโชคดี นะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์
กดไลค์
กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดจากคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ
กดไลค์
ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ